ดีฮะวันนี้จบไปแล้วสำหรับโตเกียวมิวสิก Live Streaming EP ที่ 20 ผ่านไปแล้วครับพี่น้อง21เปิดขายแล้วเด้อมือนี้ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกขอบคุณพี่น้องทางบ้านทั่วโลกที่ซื้อบัตรจองตั๋วห้องมือนี้หมื่นกว่าใบซาบซึ้งสุดดวงใจครับพี่น้อง และขอบคุณให้น้องสแตมป์ให้ลูก
บ้านฮักนะคะ กำลังใจจากด้อมบิ๊กฮักนะคะ 20,000 บาท แล้วก็บัตรฟรี 110 ใบ
ครับ
จำนวน 14,190 บาทค่ะ
แล้วใครอีกฮะ
แล้วก็บ้านฮักนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็พี่นัทนัทเกาหลี แล้วก็แม่ฮักอเมริกาค่ะ
แล้วก็ใครนะน้องเบนซ์
พี่แมงนา
พี่แมงนาขอบคุณพี่แมงนาด้วยและขอบคุณ
แมงนาใช่ครับ
แอดมินแมงนาที่คอย support โตเกียวมิวสิกแม่อ้อนะครับผมที่เป็นหัวเรี่ยวหัวเรือของเรา นำ FC มาให้กำลังใจพี่บานพี่แรงขอบพระคุณครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
วันนี้ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ พ่อๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณกำลังใจตาหวานจากพี่เอิงนะคะ แล้วก็พี่ๆ แม่ๆ ในด้อมในบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามในเด้อพี่น้อง EP ต่อไปเกาะสมุยนะคะ พวกเราจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณ จากมาแม่แนนนะครับ แม่น้องฟิล์มแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักตาวิทนะครับ พี่วัน พี่เจนนี่ พี่พัชรีแล้วก็พี่ธัญญานะครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ทั้งในออนไลน์แล้วก็หน้าเวทีนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถนะคะขึ้นเสาเอกเสาโทนะคะ เป็นช่อดอกไม้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลนะคะ ขอบคุณมาลัยจาก
ศิลปินมีประชุมต่อนะครับประชุมตรงหน้าเวทีต่อนั่งบนเวทีต่อเลยนะครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านพี่ตีวิทย์นะคะ เป็นพี่เจนนี่ พี่ธัญญา พี่พัชรี พี่วันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะจุ๊บ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ จบไปแล้วนะคะ EP 20 นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มาลัยนะคะ จากบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโฟนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ มาลัยจากแม่ๆทางเพจแล้วก็ FC เต้าแคะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับ
ครับผม ครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณ
ครับผม
มาลัยนะครับ ผมสมทบทุนนะครับซื้อไมโครโฟนนะครับอาวุธ
แมนครับผม
ประจำกายนักร้องนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ
แมน
ขอบคุณบ้านฮักมาหมีฮักเบบีขอบคุณมัมฝนขอบคุณแม่ทองนะครับ ผมจากอุดรขอบคุณบ้านฮักมาหมีฮักเบบีขอบคุณมัมอ้ำด้วยนะครับ ผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ชอปเปอร์นะครับผมแล้วขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ ผมก็จะทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิม จะทำให้ ดียิ่งขึ้นไปแล้วก็จะไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังแน่นอนครับ ผมขอบคุณนะครับ
ผมสำหรับอาร์ตขอขอบคุณนะครับผมแม่แม่บ้านฮักที่ไม่เคยทอดทิ้งไปไหนนะครับ แล้วก็รักมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะครับผมขอบคุณแรงกำลัง
แมนครับ
support นะครับแล้วก็นี่เลยเป็นความน่ารักของแม่ๆนะครับผมซอยกันสมทบทุนมาคือไม่ว่าเป็นผมว่าเป็นนักร้องไม่มีไมค์ไม่ได้
แมน อ่าตรงนี้
ครับผม ขอบคุณพวงมาลัยจากบ้านฮักจาก FC ทุกคนที่คอยติดตามนะครับผมขอบคุณจากมัมโอนขอบคุณจากแม่บ้านฮักเต้าหยีนะครับหรือเต้าเบบีก็ดีนะครับผมแล้วก็ เป็นโปสเตอร์รักนักใจนะครับขอบคุณพี่หวานเมื่อกี้หน้าเวทีด้วยนะครับผมเมื่อกี้ให้มาเซอร์ไพรส์อาจจะ
ครับ สุดยอดประมาณ
แบบ10,000 บาทครับผมขอบคุณหลายๆสุดท้ายนี้แล้วก็ขอบคุณแม่ๆบ้านฮัก
ครับผม
FC ทุกคนกับติดตามพวกเราสองคนนะครับผมฝากติดตามรักน้อยๆแต่รักนานๆครับ
ครับผม รักนะครับ
สวัสดีครับน้องวิทย์แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับจากด้อมบ้านฮักเต้าวิทย์นะครับแล้วก็ทุกๆด้อมนะครับของแดนเซอร์แล้วก็ทุกคนเลยนะครับทั้งด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านรับชมสดผ่านทางออนไลน์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โบ้ด้วยครับที่มาให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีนะครับแล้วก็นี่ แม่แม่เซอร์ไพรส์พี่อีกแล้วนะครับนี่ ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแม่แม่ FC นะครับที่ support สนับสนุนอาหารให้กับทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกจริงๆก็ไม่ได้มีแค่โตเกียวมิวสิกหรอกให้ทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับทุกคนก็ได้ทานนะครับผมขอบคุณ มากจริงๆขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็ พูดยังไงดีก็ฝากเป็นกำลังใจให้วิทย์แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับคือวิทย์ไม่สามารถไล่ได้หมดเลยคือทุกคนแบบ ประมาณนั้นครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมบอลแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ขอขอบคุณบ้านฮักตะหวานนะครับผมขอบคุณน้องธัญญานะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่แอนนานะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่ทั้งหน้าเวทีแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของบอลเองหรือว่าพี่ๆแดนเซอร์คนอื่นแล้วก็พี่ๆศิลปินนะครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานนะครับผมทุกฝ่ายเลยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันมานะครับผม บอลก็จะเต็มที่กับงานตรงนี้ต่อไปนะครับผมถึงจะไม่ค่อยได้ไปคอนเสิร์ตด้วยแต่ก็จะมาทุกปิดนะครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมเพื่อบริษัทนะครับผมจะไม่หยุดอยู่กับที่นะครับผมรอติดตามผลงานของบอลได้เลยครับ
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับกีตาร์เองก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆครับทุกๆคนในทุกๆ EP คือ สิ่งที่ทุกคนให้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ กีตาร์รู้สึก ตื้นตันทุกครั้งครับที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะครับ แล้วก็ กีตาร์เองคงทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะคือการที่ ทำหน้าที่ของการดูแลนักแสดงแล้วก็นักเต้นของโตเกียวมิวสิกให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปและให้ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านจากบ้านฮักทุกๆท่านจากบ้านฮักศิลปินบ้านฮักแดนเซอร์แต่ละคนนะครับที่คอยสนับสนุนกันและกันมาโดยตลอดกีตาร์ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณโตเกียวมิวสิกครับขอบคุณบอสขอบคุณทุกๆคนที่มีโอกาสได้มาเจอกันวันนี้นะครับกีตาร์ขอขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกนะครับผม วันนี้ครับผมมาขอบคุณนะครับผมมาลัยนะครับผมจากบ้านเต้าตัวตึงอีกแล้วครับผมเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้นะครับผมใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าหน้าผมอีก แล้วก็เนี่ย ได้นี้ด้วยครับทุกคนได้ปิดตารุ่นหนึ่งนะครับผมรุ่นเมตตามหานิยมนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะนะนั่นแหละครับผมว่าเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังเห็นแบบว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้สู้ ที่อดทนที่พยายามที่ คอยแสดงคอยนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากทางเงินหรือว่าทางกำลังใจน้องฟิล์มก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมและก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่ support และขอบคุณที่รักครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดีครับ ยังไงก็ขอบพระคุณด้อมก้องวายุด้วยนะครับผมรู้ว่าอยากเข้ามาไกลไหน
ไกลอยู่เล่นไว้
บอกไกลอยู่บอกยังไงก็ขอบพระคุณ
เสียงคอย
ด้อมก้องวายุด้วยนะครับผมด้อมกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณที่ยัง รักยังเอ็นดูยัง support ก้องคนนี้อยู่นะครับผมขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะครับผมพี่ๆทุกคนในบ้านด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆ ที่ช่วยออก ให้น้อง คุณนะครับผมที่เอ็นดูน้องด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณด้วยนะครับผมมีพี่ ที่ ใจดีจากโคราชนะครับผมไม่เอ่ยนามนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณบอสบิ๊กขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับจากบ้านฮักครูชินจังนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยแล้วก็ขอบพระคุณมัมธัญญานะครับมอบให้กำลังใจครูชินจังขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีครับแม็กซ์ชนะโตเกียวมิวสิกนะครับก็นี่ขอขอบคุณแม่ๆแฟนๆพี่ๆนะครับ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณบันฮักเตาล้อยิ้มนะครับบันฮักเตาแกมสลันนะครับแล้วก็มาลายหนาวิธีเนาะจากมัมธัญญาแล้วก็จากทุกๆท่านเนาะที่เอ็นดูแล้วก็ฮักผมในมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาลัยน้ำใจแล้วก็หวังว่ามื้อนี้ทุกคนสิมีความสุขกับสนุกสนานไปกับ EP 20เนาะปัทมาวรินทร์กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเขานะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องซี่กันโตเกียวมิวสิกค่ะมื้อนี้สิมาเบิ่งมามีของไผบ้างนะคะ มื้อนี้ก็มีของแม่ออมเกาหลีนะคะช่อดอกไม้แล้วก็ของ แม่แพ้เกาหลีค่ะแล้วก็บ้านฮักน้องซี่แก้มบ้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มี ช่อเอ้ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังมาลัย
อะไร
จากบ้านฮักโคราชค่ะ แล้วก็มี มาลัยบ้านฮักน้องซี่แก้มแม่ออมเด้อค่ะเด้อแล้วก็มี
โอ้ยร้านนั่งหัก
แล้วก็มี
มันครับ
มาลัยจากบ้านฮักน้องซี่แก้มอีกแล้วครับร่วมนำเบิร์ด1 บาทค่ะเพราะว่าขึ้นในเพิ่นเบิร์ด ขอบคุณค่ะ แม่
สวัสดีครับน้องโยรีขอบคุณนะครับผมมาลัยจากบ้านฮักน้องโยรีกับ
มันไปไม่ได้มันของ
บ้านฮักแพงน้องโยรีด้วยครับแล้วก็ ช่อดอกไม้น้อยครับผมขอบคุณมาลัยนะครับผมจากพี่สาวครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
โอ้ย โอ้ยเมื่อยครับพี่น้องเอ้ยล่องมูลจากโคราชฮอดอุบลราชธานีนะครับสำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณเรือ ใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากเพลงล่องมูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ได้เกือบสิล้านอยู่แล้วพี่น้อง bye bye ครับ เจอกัน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า